สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้ก็มานำเสนอ Preset Lightroom Mobile นะคะ ก็จะนำมาแจกกันอีกเนาะ Preset Lightroom นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบ Korea นะคะ ก็ผู้ผู้หญิงที่ มี โทนสีส้มนะคะ ก็โทนมนนะคะ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ สวยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดกันเนาะ วิธีการดาวน์โหลดก็มันจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ก็พยายามทำตามขั้นตอนนะคะ ก็เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะ แตะไปที่ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็แตะไปที่ Safari นะคะ แล้วก็แตะไปรูป Safari ข้างล่างขวามืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันไปเปิดบน Safari เนาะ ทำงานบน Safari เนาะ นี่นะคะ ถ้าถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่ทำงานนะคะ อ่า เดี๋ยวลองโหลดใหม่นิดนึงนะคะ อ่า ถ้ามันขึ้นโฆษณาก็ให้ปิดไปได้เลยนะคะ อย่าไปแตะ subscribe นะคะ เพราะว่าจะ อ่า มันจะ จะเด้งไปโฆษณาเนาะ ก็ปิดไปเลยนะคะ แต่อย่าไปกด subscribe นะคะ ช่างมันเนาะ ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็หายนะคะ ก็แตะไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ click here to continue นะคะ สีฟ้าเนาะ ก็กดแบบนี้มันก็จะเด้งเป็นโฆษณาอีกนะคะ ก็แตะออกไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องสนใจเนาะ อ่า ต่อไปก็มันจะโหลด อ่า นับถอยหลังให้เราดาวน์โหลดลิงก์นะคะ โฆษณาขึ้นก็ปิดได้เลยนะคะ พอมันนับถอยหลังเสร็จเรียบร้อยมันจะมี get link นะคะ สีเขียวเนาะ กดเข้าไปเลย ก็จะเป็นโฆษณาอีกเหมือนกัน ก็ให้ปิดไปเลยนะคะ อ่า เป็นโฆษณาเนาะ นี่นะคะ พอมันกลับมาหน้าเดิมเนี่ย มันก็จะเป็น preset ให้เราดาวน์โหลดได้นะคะ ก็ดาวน์โหลดมาเลยเนาะ iOS สิบสาม มันจะดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ กดดาวน์โหลดได้เลย อ่า เสร็จแล้วก็แตะไปข้างบนนะคะ ที่รูปดาวน์โหลด เสร็จแล้วมันจะมี preset ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ แตะไปเลย เสร็จแล้วให้ไปปุ่มข้างบนนะคะ ปุ่มแชร์ข้างบนนะคะ ลูกศรชี้นะคะ แล้วก็ไปเปิดที่ Lightroom เปิด Lightroom ตอนนี้นะคะ โอเค เราก็จะนำเข้ารูปภาพแล้วเนาะ มันแจ้งว่าซ้ำกัน เพราะว่ามันมีอยู่แล้วนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ เราก็ไปแตะคัดลอก คัดลอกได้เลยนะคะ จุดจุดจุดสามจุดเนาะ แล้วก็ไปที่คัดลอกการตั้งค่านะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปติ๊กถูกข้างบนนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปวางรูปภาพที่เราจะแต่งได้เลยนะคะ อัน อันนี้มันวางอยู่แล้วเนาะ อ่ะ ก็วิธีวางก็กดแตะไปข้างบนนะคะ จุดจุดจุดสามจุด แล้วก็วางได้เลย อ่า นะคะ ก็แตะจุดจุดจุดสามจุดข้างบนวางตั้งค่าได้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อ่า แตะไปจุดจุดจุดสามจุดนะคะ วางการตั้งค่าเนาะ คัดลอกครั้งเดียวก็สามารถนำไปวางได้หลายรูปนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ วางการตั้งค่าได้เลย นี่ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นำไปลองใช้ดูนะคะ อ่า ก็สาวๆหลายคนชอบนะคะ โทนแบบนี้เนาะ อ่า ก็เดี๋ยวจะมาแจกกันต่อไปอีกนะคะ เรื่อยๆเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีแจกเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า สำหรับใครที่อยากจะตั้งเป็นค่าตั้งตั้งไว้นะคะ ก็วันหลังเราไม่ต้องมาคัดลอกแล้วนะคะ ก็ให้ไปแตะจุดจุดจุดสามจุดข้างบนเนาะ เสร็จแล้วให้สร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะคะ พิมพ์ชื่อไปเลย Korea นะคะ ศูนย์หนึ่ง โอเคเนาะ เสร็จแล้ววันหลังเรามาแต่งเราก็มาใช้ได้เลยนะคะ อ่า อย่างเช่นรูปนี้นะคะ เวลาเรามาจะมาแต่งก็มาค่าตั้งไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงไปที่ Korea ศูนย์หนึ่ง ที่เราตั้งชื่อ ชื่อไว้เมื่อกี้นะคะ Korea ศูนย์หนึ่ง เนาะ อ่า อันนี้รูปมันจะไม่เข้านะคะ เพราะว่าจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีสีส้มนะคะ มันจะเป็น รูปแบบสดใสสดใสนะคะ สีส้มไม่มีมันจะทำให้กลืนรูปไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ